สวัสดีค่ะทุกคน พบกับเนสซ่าพากินนะคะ วันนี้ห่างหายไปนาน เรามีเมนูนี่ มาม่าค่ะ หิวมาก ต้มเป็นหม้อเลยนะคะ ค่อนข้างร้อนนิดนึง เดี๋ยวเราไปกินกันเลยค่ะ มาม่าเกาหลีเหมือนเดิม เพิ่มเติมที่เราเพิ่มมะนาวลงไปนะคะ เพราะเราชอบกินเปรี้ยว อร่อยอลัง ห่างหายไปนานสำหรับการทำคลิปนะคะ วันนี้กลับมาก็ออกเขินๆนิดนึง ถึงใจมากเลยค่ะทุกคน เหมือนเดิม อย่าลืมลองไปทำกินนะคะ เป็นมาม่าเกาหลีใส่น้ำนิดนึงแล้วก็ใส่น้ำมะนาวลงไป อร่อยค่ะ เมนูแซ่บด้วย บ๊ายบายค่ะ